โก๊ะตี๋เลื่อนแต่งไม่มีกำหนดทั้งที่ยืมเงินต่อยไตรภพ ต่อยไตรภพเผยปมยืมตังโก๊ะตี๋ เป็นเรื่องยินดีหลังทำพิธีสู่ขอกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักแสดงตลกโก๊ะตี๋อารามบอยหรือเจริญพรอ่อนละไม้ และแฟนสาวนอกวงการน้องกวางหลังจากคบหาดูใจกันมาได้หกปีล่าสุดหนุ่มโก๊ะตี๋ก็ได้ออกมาเล่าโมเมนต์ที่สำคัญในวันนั้นให้ได้ฟังว่า บรรยากาศที่สองครอบครัวได้มาเจอกันพร้อมหน้านั้นแถมยังได้รับเกียรติจากต้อยไตรภพลิมปพัทธ์ที่นับถือเหมือนพ่อคนที่สองมาช่วยเป็นผู้ใหญ่สู่ขอให้แฟนสาวอีกด้วยขอบคุณทุกๆคนที่อวยพรและขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้ความสนใจข่าวของเรากับน้องกวาง อาต่อยเป็นเหมือนพ่อคนที่สองทุกๆอย่างในการดำเนินชีวิตหรือวิธีการใช้ชีวิตแกก็คอยบอกคอยตักเตือน พ่อเราก็จากไปแล้วเหมือนมีอาต่อยกับอาแตงเป็นเหมือนพ่อแม่เป็นผู้ใหญ่ไปสู่ขอน้องกวางให้กับเรา จากนั้นก็ได้ถามต่อว่าเรื่องสินสอดใครจัดการให้โก๊ะตี๋กล่าวว่าสินสอดเดี๋ยวอาต่อยจัดการให้ครับยืมอาต่อยก่อน พิธีสู่ขอเป็นทางการไปแล้วก็คงไม่จัดอีกรอบเจอกันอีกทีคือเดือนธันวาคมอยากจัดธีมในสวนอาจจะเป็นในสวนหรือที่ที่จบเลยตั้งแต่เช้าเย็นเย็น เช้าเป็นพิธีธรรม ตอนเย็นฉลองมงคลสมรสที่นั่นที่เดียวจบเลย แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนขอหาก่อนอยากให้เป็นที่เดียวที่จบไปเลยตรงนั้นจะได้ไม่ต้องไปกันหลายที่ไม่ใช่วันนี้จัดที่นี้อีกวันจัดที่นั้นและทุกคนก็ต้องตามๆกันไปไม่อยากให้ทุกคนต้องเหนื่อยแต่อย่างไรก็ตามได้ถามต่อว่าได้ฤกษ์แต่งวันไหนโก๊ะตี๋กล่าวว่า เดือนธันวาคมครับ ฤกษ์ได้มาแล้วเดี๋ยวจะบอกวันอีกทีแล้วกันแต่เดือนธันวาคมแน่นอนเรารู้สึกว่าเราอยากแต่งงานในบรรยากาศที่ไม่ร้อนมากอยากให้ทุกคนที่ไปในงานได้สบายๆกันธีมเหมือนงานวัดมีของกินเยอะๆ ไม่นานมานี้ยืดเยื้อมานานก็วางแผนสร้างครอบครัวหลังพิธีกรนักแสดงอารมณ์ดีโก๊ะตี๋เจริญพรอ่อนละไม้หรือโก๊ะตี๋อารามบอยเผยฤกษ์ดีเตรียมจูงมือแฟนสาวน้องกวางที่คบหากันมานานกว่าแปดปีเข้าประตูวิวาห์ในเดือนกรกฎาคมปีนี้ แต่ล่าสุดต้องจำใจเลื่อนงานแต่งออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพราะเจอโควิด สิบเก้า กลับมาก็อยากจะบอกว่าสถานการณ์อย่างนี้เราก็ไม่อยากให้มันสุ่มเสี่ยงคือครั้งหนึ่งในชีวิตเนอะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่สนใจในเรื่องของผมก็อยากจะถือโอกาสตรงนี้บอกกับทุกๆคนว่า หนูอาจจะต้องเลื่อนไปก่อนนะครับอะไรที่เราเตรียมๆไว้ก็อย่างที่ทราบคือสถานการณ์ไม่คลี่คลาย ไม่ใช่ว่าหนูเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะเดี๋ยวมาบอกแต่งเดี๋ยวบอกไม่แต่งคือแต่งครับและแต่งกับคนเดิมแต่ตอนนี้มันยังจัดงานอะไรไม่ได้และยิ่งสภาวะตอนนี้มันมาอีกระลอกหนึ่งแล้วและคาดว่าน่าจะแรงและถ้ามันคลี่คลายเมื่อไหร่ถ้าจะแต่งงานหนูจะบอกอีกครั้งหนึ่งครับ